เปิดเลย โหเยี่ยมมาม่าเกาหลีรีน่าตาเธอละ ได้มาม่าเหมือนกันเลย ตาฉันต่อ อ๋อ โอเคเดี๋ยวฉันจะสอนวิธีต้มมาม่ายังไงให้อร่อยแซ่บเหมือนในภัตตาคารเลย ก่อนอื่นเตรียมน้ำร้อน เช ใส่เครื่องปรุงอ้าวแจ๋วต้องอร่อยมากแน่นอน เอาล่ะพร้อมนะคนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยหอมหอมเหมือนที่เขาโฆษณาเลย รีน่าสมใจอยากกินให้อร่อยนะ อ๋อใช่ แดนนี่แกะมาม่าสิ เออเล็กจงเบยอ่ะช่างเหอะ อย่างน้อยก็ยังได้รองท้องอะนะต้มน้ำร้อน แล้วก็คน เคกินได้ หรอ เส้นอร่อยเนี่ยอย่าพูด อ๋อ อร่อยใช้ได้เลยอะ ลองเทใส่จานดูดิโอเคโอ้ มีเยอะกว่าที่คิดเลยนะเนี่ย เออนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นายใช้เวทมนต์เสกมาเหรอ รอดอะสุดยอดเลยงงงงง เหรอแพ้เฉย พร้อมอย่างเพื่อนๆลูกอมหลากสีของโปรด โปเช เหมือนที่คิดเอาไว้เลย สีเข้ากับเสื้อเราเลยเนอะ แบบนี้แหละที่อยากกินมานานแล้วกินก่อนแล้วนะโอ้ยลามน่าอร่อยกรุบกรอบมาก เอ้ยอร่อยจริงๆด้วยมัมเลยนะ น่ากินฟุดๆว้าวอร่อย <laughs> มาจะแกะแล้วนะ ตื่นเต้นจุงอ่ะ อันใหญ่มาเริ่มเทิมน่าจะอิ่มถึงชาติหน้าได้เลย โอ้ โชคดีจริงๆเลย ขอกินด้วยได้ปะ ไม่ไม่ให้กินอย่า เอางี้ดีกว่า ใช้แฟลชรัวๆเออแสงอะไรแสบตาไปหมดแล้วเรียบร้อยเสร็จฉันแน่ ตัดเป็นชิ้นให้หมดเลย แบบนี้เลย จับตาด้วยดีนะเอาสลับสับไปสับมาให้ตาลายเลย แค่นี้ก็ไม่รู้แล้วว่าใครขโมยไป น่ากินมากหม่ำล่ะรสชาติอร่อยสุดๆสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยค่ะ อืมมันจะมีอะไรแปลกๆช่างมันเถอะกินเลยดีกว่า โอ้โห ฟินมากกรุบกรอบ เฮ้แดนนี่เอาอีกรอบมะนี่เลยยิ่งตัดยิ่งได้เยอะแถมยังอร่อยติดใจเวอร์ ตัดให้หมดเลย เยอะพอสำหรับทุกคนละ เอ้าตกกระป๋องไปซะแล้วกินชิ้นใหญ่จุใจเยอะกว่าเดิมเหลือให้เฮนรี่หน่อยก็แล้วกันเนอะ ฮะไม่ไม่พอกันทียายหัวเหม็นเขียวเอ่ออุ๊ย เปิดได้โซดาหนึ่งหยดเหรอดีจังได้ตั้งหนึ่งกระป๋อง ตาฉันน้ำอัดลมร้อยกระป๋อง ยูฮูชอบเสียงนี้จังเลยเยี่ยมเลย refill ได้ด้วยอ่ะสีฟ้านีออนเจ๋งสุด กินแล้วนะสดชื่นซูซ่าทุกหยดเลย โอ้แดน ไม่เป็นไรนะจ๊ะเธอจ๋า มามะฉันพร้อมแล้ว เทลงมาเลยโอ้โหเดี๋ยวไม่ เร็วเข้า ต้องใช้อีกแก้วหนึ่งสินะนี่ใหญ่สุดแล้วนะเนี่ยเอ่อมันจะพอไหมเนี่ย ไม่หยุดหยุด มันล้นแล้วอะ ไหลไม่หยุดเลยทีนี้สวยแล้วเรา เอาไงดีคิดสิคิดคิดสิ เอาแกลลอนมาตวงไว้สักสองสามถังแต่ถังหมดแล้วเอาไงต่อดีอะ บ้าจริง ท้องฉันจะแตกอยู่แล้ว หยุด อะไรกันเนี่ยเปียกหมดแล้ว เฮเล่ พิซซ่า yes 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 เปิดเลยโอ้ยหอมจุงอะดูของฉันสิน่ากินฝุดๆไปเลยนะ ทำไมของฉัน ไม่เห็นจะน่ากินเอาซะเลย ฮ่าได้เปปเปอโรนี่แค่เนี้ยบ้าจริงหม่ำเลยก็แล้วกัน พิซซ่าแบบนี้มันธรรมดาไป ต้องลองกินด้วยตะเกียบ ชิ้นนี้แหละชีสเน้นๆเลย กินแบบนี้อร่อยขึ้นเยอะ <laughs> ดูฉันนะ เอาหน้าหม่ำไปเลย อืมอร่อยอร่อยอร่อยกินแบบไม่ต้องห่วงสวยไปเลย คือถ้าอิ่มแล้วก็แบ่งมาบ้างสิ ขอลองชิมหน่อยสิ ไม่ยะ เชอะย้ายถึงตาฉันบ้างนะ ขอกินนิดหนึ่งก็ไม่ได้ ขี้เหนียวชะมัดเลยฮะอืม อิจฉา อ๋อใช่ นี่รีน่า เราต้องใช้นวมเนี่ยช่วยแล้วล่ะ เออ <laughs> เอาเลย พร้อมนะ เตรียมตัวต่อยขอกันทีเจ้าพิซซ่า แต่พอมีขึ้นก็ต้องมีลง <laughs> พิซซ่าเต็มหัวเลย สมน้ำหน้า เรามาดูเบอร์เกอร์ยักษ์นั่นสิจูลี่กินเลย เธอต้องหาซอสสตรอเบอรี่ยักษ์แล้วล่ะ ถึงเวลาแห่งความอร่อย ไหนดูสิรสชาติจะเป็นยังไงอะเอาละจูลี่ฉันคิดว่าเธอต้องหาวิธีกินไอ้เจ้าเบอร์เกอร์ยักษ์นี้แล้วล่ะ คุณพระอร่อยเหาะไปเลยอะจูลี่เธอนี่โชคดีจริงๆอะขอสักคำสิเพื่อน <coughs> ไม่ฉันไม่ให้หรอกเชื่อช่างเหอะไหนดูของฉันหน่อยสิอืมกลิ่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย Yes วันนี้สาวๆได้มีความสุขกับอาหารของพวกเธอจังเลยนะ อืมอร่อย ไอ้ฉันเริ่มอิ่มแล้วสิ เฮ้ย ไม่น่ากินเยอะเลยเรา เออเอาน้ำหน่อยมะ เออฉันขอกินน้ำหน่อยได้มะ เออก็ได้ แต่ต้องเขย่าก่อนเนอะ อันนี้จ้ะเออขอบใจนะ ยินดีอยู่แล้ว นั่นไงล่ะ ผิวเธอนี่อมชมพูเชียวนะเจ๊จูลี่ แครี่ เธอไม่มีน้ำใจเองนี่จูลี่เฮ้ยฉันไปแล้ว กินให้อร่อยนะเจ๊แครี่ โอ้เยี่ยม คัพเค้ก โอ้โห ฉันไม่เคยเห็นคัพเค้กที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย ของจูลี่เทียบไม่ติดเลยอ่ะ ไม่มีไอซิ่งอีกต่างหากให้ตายสิ เฮ้ย ช่างเหอะ อ้าวทำอะไรเหรอจูลี่ โปรเจกต์ศิลปะอีกแล้วเหรอ เรามาดูกันเถอะ หอหัวใจ ใกล้จะเสร็จแล้ว ทำอะไรของเธอ ช่างเหอะฉันกินคัพเค้กดีกว่า อือหือ อยากกินบ้างอ่ะ สุดยอด ทีนี้ก็เธอจูลี่ ได้เวลาใส่ไอซิ่งแล้ว ต้องโรยด้วย sprinkles เฮ้เข้าไปแบบนั้นแหละ ต้องเป็นสายรุ้งแน่นอน เอาแล้วมาตกแต่งกันเลย สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆ เร่งมือหน่อยจ้า โอ้ใช่ แครี่ดูนี่สิ เอาละเสร็จเรียบร้อย อืม เชฟจูลี่ กินแล้วนะ Enjoy นะจ๊ะ ความคิดสร้างสรรค์จริงๆอะ โถเคลลี่ อย่าเศร้าไปเลยนะ ปาร์ตี้โดนัทของโปรดของฉันเลยอ่ะดูนี่สิสีสันสดใสดูน่ารับประทาน อร่อยมากเวอร์ฟินเกินบรรยายเลยล่ะแบบนี้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อืมกลิ่นหอมระจวนใจ อิ่มแล้วแต่เธอกินไปนิดเดียวเองนะดูฉันนี้กินเพิ่มได้อีกสิบโลเลย เฮ้ยไปดีกว่าฮะออกไปไม่ได้จนกว่าจะกินหมดเหรอก็ได้ ต้องใช้เทคนิคพิเศษ เอามาทำผม <laughs> ซะเลยแหม คุณนายวาวมาแล้วค่ะสวยหรูไปก่อนนะเจ๊เคที่ เนียนเป๊ะเหมือนผมจริงแต่โอ้ หนักไป สาวน้อยผู้บอบบางไม่ไหวแล้วค่ะ เออโทษทีนะเคก็อร่อยดีนะ งั้นก็ดี <laughs> ขนมอ้าวกระบองเพชรโช โหเยลลี่น่ากินจังเลยเฮ้ยโชคร้ายจะมัดอะบิงโก เออเอาเครื่องปั่นมาทำไรอะสมูทตี้เหรอเมนูแปลกใหม่เทลงไปเลย แล้วก็ปั่นเฮ้ย ขณะที่กินเยลลี่อย่างสบายใจ ซุปเขียวปั่นเอ้ยเสร็จแล้วเขียวเขียว ทีนี้ก็มาทำ gummy bear ยักษ์กันเถอะไอเดียเก๋มากจะชอบเทลงไปเลยยายเคลลี่จะต้องชอบแหง ใกล้จะเสร็จแล้ว ทีนี้ก็แค่รอให้ gummy bear แข็งตัวเอาใส่ตู้เย็นซะหน่อย ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ relax พร้อมแล้ว ยูฮูเอาออกมาเร็วๆเลยอะวิเศษมากใช่ ดู gummy bear ยักษ์รสกระบองเพชรนี่สิสุดปังใช่ปะ ทำออกมาด้วยสวยตาแตกมากมาลองกันเลย <laughs> ใครจะเป็นเหยื่อกันนะ หอ เฮ้ยน่ากินสุดๆเลยอะเอามาแลกกันมา ก็ได้จัดไป อันนี้จ้ะ gummy bear ยักษ์โอ้ยสงสารคนที่จะได้กินกระบองเพชรจริงๆเลยเสร็จฉันละใหญ่บื้อ จะลองเลยนะ เอ๊ะ น้ำเต็มไปหมดเลยอ่ะถ้าจะเจ็บแฮะ <laughs> อร่อยไหมยะ โช <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณที่สนุกไปด้วยกันนะอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ไงแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าบาย <laughs>